ชาวบ้านอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีเริ่มเก็บเกี่ยวหญ้าเลี้ยงสัตว์ออกมาวางจำหน่ายที่บริเวณริมถนนสายวารินชำราบช่องเม็ก บรรยากาศช่วงนี้เริ่มคึกคักประชาชนต่างมาซื้อหญ้าไปเลี้ยงสัตว์จำนวนมาก ด้านแม่ค้าเปิดเผยว่าช่วงนี้มียอดขายปริมาณวันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท นางติ๋วเพ็ญพิมพ์อายุ หกสิบแปด ปี แม่ค้าจำหน่ายหญ้าเลี้ยงสัตว์ ชาวบ้านโคกสะอาด ตำบลสว่าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานีได้เล่าว่า หลังจากว่างจากการทำนา ตนเองจะปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ และนำมาขายบริเวณริมถนนสายวารินชำราบช่องเม็ก มานานนับสิบปีแล้ว โดยจะเปิดร้านในช่วงสายๆ เนื่องจากช่วงเช้าตรู่ตนเองจะต้องไปเก็บเกี่ยวหญ้าที่ตนเองปลูกไว้ เพื่อนำมาวางจำหน่าย และขายไปจนถึงช่วงเวลาบ่ายราคาขายจะอยู่ที่มัดละ ห้าถึงสิบ บาท ช่วงนี้ยอดขายขายวันละประมาณ สี่ร้อย มัด ถือได้ว่าเริ่มคึกคักและมีรายได้งาม ประกอบกับตนเองจะเก็บเกี่ยวหญ้ามาแบบสดใหม่ ไม่ค้างหลายวัน ทำให้มีลูกค้าที่เคยซื้อ แวะเวียนมาซื้อเป็นประจำ
อั่น แม่ก็เฮ็ดนาไร่เฮ็ดนานี่ล่ะ
ค่ะ
อือ เฮ็ดนาต่อมาบัดมันก็ลงทุนหลายเฮ็ดนานั่น แล้วก็จ้างเขาไถไร่ละห้าร้อยหกร้อย เอ้อ บัดข้าวมันบ่ บ่ได้ผล ปุ๋ยก็แพง
ก็เลย
บัดนี้ก็เลยมาเฮ็ดหญ้า
มาปลูกหญ้าบ่เลย
ไร่หนึ่งนี่บ่
มาได้จัก
มันก็ได้อยู่ประมาณสองสามพันมัดพู้นติ
อืม ไร่หนึ่งที่เราเกี่ยว
แม่นสามพันสี่พันพู้นติ
แม่เกี่ยวเอง
บ่อนใดมันหนา
ค่ะ แม่เกี่ยวเองเลยบ่คะ
อ่า เกี่ยวเอง
อืมปลูกเองแล้วก็มาขายสิบ่
แม่น เบิ่งแต่ละมื้อพู้น
อัน อื
<laughs> เบิ่งบ่ได้
ม ค่ะ
มัดละห้า ยามนี้หญ้ามันหลาย จักหน่อยนี่สงกรานต์นี่มันจั่งสิลง ก็ขายสิบห้ามัดบัดนี้ ฮ้วย หว่างนี่ปีนี้น้อ หมู่พวกหมู่นี้เขาก็บ่มา บ่มี จอดแต่พู้นล่ะรถนั่นฟ้าคันขาวพู้นน่ะ เอาแล้วก็ออกไปเอาแล้วก็ออกไป
ก็เลี้ยงลูก
บ่ บ่ได้บอกยาก บอกแต่ว่าคัน คันมาแต่ทางวารินก็เลย อั่น อู่ซ่อมสุดท้ายนี่ก็แม่นเขาเจ้าก็มาถึงเบิด
ค่ะร้าน